สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางมีดหมอหลวงพ่อเดิม วันนี้มีโอกาสได้มารีวิว มีดหลวงพ่อเดิม วัดหนองพูนครสวรรค์นะคะ ด้ามงาฝักไม้ สวยเก่าเดิมๆค่ะ สมบูรณ์มากค่ะ ด้ามงาฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 5 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก 9 นิ้วนะคะ ขนาดพกพาสะดวก สวยเก่าเดิมๆ งาเก่าเป็นสีน้ำผึ้งเลยนะคะ สวยงาม มาชมใบมีดข้างในกันนะคะ ด้ามและฝักเก่า สมบูรณ์ค่ะ ใบมีดเก่าสวยงามมากค่ะ เข้มขลัง ทั้งด้ามและใบมีดนะคะ สวยเก่าเดิมๆ ตอกลายน่องสิงห์ งาสวยงามมากค่ะ เก่า ร่องเลือด3ร่องนะคะ สวยงาม ใบมีดสวยเก่านะคะ มีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ ด้ามงาฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 5 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก 9 นิ้วนะคะ ขนาดพกพา จานตรงกลั่นแน่นนะคะ สนใจก็แอดไลน์มาได้นะคะ หรือโทรมาสอบถาม พูดคุยกันได้เลยนะคะที่ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวยเก่าค่ะ ใบมีดสวยงามมาก งาเก่ามากนะคะ สีฉ่ำเป็นสีน้ำผึ้ง สนใจก็ทักมา แอดไลน์มาได้ หรือโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่ 0926629665 รุจิกาญจน์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะคะ สันมีดหนานะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจบารมี พระรัตนตรัย บารมีครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ ครูบาอาจารย์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านที่ได้ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้ มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไป เดินทางไปไหนใกล้ไกล แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางมีดหมอหลวงพ่อเดิมสวัสดีค่ะ